อันยอง หายมาแล้ว แป๊บนึงนะ Good morning ยัง morning ได้อยู่เพราะยังไม่เที่ยง ไปแดงแล้ว สวัสดีทุกคนค่ะ เป็นยังไงบ้างเอ่ยวันนี้ ไปไหนคะพี่วันนี้จะไปช้อปปิ้งนิดหน่อยนะคะ เพราะว่า เมื่อวานที่นาเริ่ม แต่งบ้านแล้ว เอาต้นคริสต์มาสออกมาแล้วนะก็ แต่งต้นคริสต์มาสแต่งบ้านเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่จัดมุมอะไรเงี้ยเดี๋ยวถ้าหากว่าเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ดูนะคะ ก็วันนี้ก็เดี๋ยวจะไปซื้อพวกของเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่จะมาแต่งเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นอาจจะเปลี่ยนสีพวกปลอกหมอนใน ห้องรับแขก หรือว่าจะเป็นพวก ถาดพวกอะไรจุกจิกอะไรอย่างเงี้ยก็ เดี๋ยวจะไปดูนิดนึง เพราะว่าเริ่มแล้วก็คือต้องทำให้จบ เพราะว่า มันเดี๋ยวจะไม่ทำ <laughs> นะคะ เดี๋ยวนะติ๊นาขอขับรถแป๊บนึงอะ จอเนี้ยแหละก็ประมาณนี้แหละติ๊นาขับรถไปนะพูดไปนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยติ๊นาอาจจะบอกว่าเดี๋ยวอันตรายนะจ๊ะ ทุกคนสบายดีนะ วันนั้นเจอกันพอหายคิดถึงไหม พอได้อยู่นะ โสมเลยนะเนี่ย แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง Hello Monday ใช่ เอ๊ะหมวกสวยนะใครให้ก็ไม่รู้เนี่ย เนี่ยแหละค่ะ ก็เนี่ยแหละ เดี๋ยวติ๊นากำลังไปหาน้องสาวสุดที่รักอยู่นะคะ ก็เดี๋ยวจะไปซื้อของด้วยกัน แล้วก็แน่นอนก็คิดว่าคงจะตบท้ายด้วยการไปรับหลานที่โรงเรียนนะคะ พอดูจากเวลาแล้วเนี่ยก็คงจะต้องไปรับหลานกับเขาอะค่ะ เป็นยังไงวันนั้นที่เราลงรูปออก้าโตไหม สูงเนาะ สูงขึ้นเยอะแต่ละครั้งเจอแต่ละครั้งมีความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมสูงขึ้นสูงขึ้นอย่างเงี้ย สูงเร็วมากเลยอะ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะคะ นี่13 ครึ่งนะออก้า เด็กสมัยนี้นี่นะต้องวันนี้เราจะมาเมาส์ออก้าดีกว่า ออก้านี่เป็นคนที่แบบว่า เขาดูแลสุขภาพมาก เชื่อไหมเขาออกกำลังทุกวันน่ะ เขาออกกำลังทุกวันเลยขนาดวันนั้นเนี่ยที่ไปหาหมอกลับบ้านเสร็จเนี่ยเขาจะรีบกลับบ้านเลยนะเขากลับไปถึงบ้านปุ๊บนี่คือ กระโดดเชือกวิ่งนะคะ discipline มาก ดีดีดี อาหารการกินก็เหมือนกันอย่างที่บอกเขาก็ค่อนข้างที่จะ concern เรื่องอาหารการกินอะไรอย่างเงี้ย กินนมเยอะกินผักปั่นน้ำผลไม้ผักนี่แม่เขาปั่นมาให้นี่แบบโอ้โห พี่กินไม่ลงอ่ะ <laughs> มันผักมากเกินไปมันลดผักแต่ว่าเขากินได้นะพี่ก็ก็กินได้ก็ดีหมอก็บอกว่าโอ้ดีมากเลยให้กินอย่างเงี้ย ใช่ไหมมันวิตามินเต็มๆแล้วก็ เยอะเขากินเป็นเหมือนกระบอกเลยนะอย่างที่พี่เห็นพี่เอ๋ทำให้นะเอามาให้พี่ชิมนี่พี่แบบ ไม่ไหวค่ะ มีผักอะไรในตู้เย็นแม่ยัดใส่หมดเลยอ่ะคิดดูอ่ะลูกกินได้หมดอ่ะมะเขือเทศแครอทผัก ทุกอย่าง ก็ดีแหละก็ฝึกให้เขากินอย่างนั้นก็ดีเหมือนกัน บวกกับกินนมอีกแล้วก็กินเน้นกินโปรตีนเขาชอบกินเนื้อ โอเค ก็โอเค ก็หวังว่าเขาอยากจะโตอีกนะ แล้วที่บอกจะเมาส์ออก้าเนี่ย เมาส์เรื่องอะไร เอาเมาส์เรื่องความที่เขาเริ่มโตเป็นหนุ่มด้วยกัน13แล้วเนี่ยเวลาคุยกับเขาที่เขาก็จะมีแบบมุมส่วนตัวของเขาโลกส่วนตัวบางทีแบบ เหมือน ถามมันไม่อยากตอบวันนี้ไม่อยากพูดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย เราก็นึกในใจบอกว่าอะไรอย่างเงี้ย แต่พอย้อนกลับมาดูตัวเอง อ๋อตอนเราอายุเท่าเขาเราก็เป็นอย่างนี้นี่แหละ นะคะเพราะตอนที่เนี่ยประมาณ13อะไรจริงๆแล้วประมาณ13อะไรเงี้ยคือเราก็เริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยเราเริ่มโตเป็นสาวแล้วนะ แล้วก็เริ่มแบบว่ามีฟอร์ม เริ่มที่แบบว่าจะชอบแบบ เอ่อมีเริ่มมีโลกส่วนตัว อยู่คนชอบแบบอยู่ในห้องไม่ค่อยอยากให้ใครมายุ่งอะไรอย่างเงี้ย เหมือนกันเดียเลยนะคิดว่ามันเป็นอย่างเงี้ยกับพวก teenager ทั้งหลายนะคะ แต่ตาตาก็ทำใจลำบากนิดนึงนะ นะจากที่เมื่อก่อนไอ้ตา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 โอ้คิดถึงตาตาอยากไปบ้านตาตาอยากอะไรเงี้ย แล้วตอนนี้ล่ะ บางทีไปข้างนอกทีดึกนี่บอกว่าจะชวนไปทานข้าวทีนึงนี่อยากอยู่บ้าน ออก้าเป็นคนชอบอยู่บ้านเหมือนตาตามากค่ะ ตอนพี่เด็กๆเนี่ยพี่ก็ ไม่ไปไหนเลยจริงๆนะบางทีนี้แบบว่า บางทีพ่อแม่บอกเนี่ยเดี๋ยวไปนู่นไปนี่มาคือทุกคนไปเลยอยู่บ้านคนเดียวอะไรเงี้ยแล้วก็บอกว่าอยู่บ้านฟังเพลงดูทีวีทำนู่นทำนี่ของเราอะไรเงี้ย ใช่ไหมหลานเหมือนกันเลยอ่ะ วันก่อนพี่ส่งคลิป ที่ออกกาตอนที่ไปออกรายการและที่พูดเกี่ยวกับตัวพี่เนี่ยให้เขาดูว่านี่คือหลักฐานนี่นะเธอบอกเธอจะดูแลฉันเนี่ยตอนฉันแก่เนี่ยนี่คือหลักฐานนะมีหลักฐานแล้วเพราะฉะนั้นอย่าลืม ตอกย้ำเล็กน้อยกลัวเดี๋ยวลืม ทำไมหรอกเขาก็เป็นเด็กดีเด็กน่ารัก ก็ตามประสาวัยรุ่นที่ฮอร์โมนเริ่มเปลี่ยนอะไรเงี้ยเขาจะเริ่มมีความรู้สึกว่าแบบ ก็พูดง่ายๆแหละเขาก็ต้องรู้สึกเขาเริ่มเป็นหนุ่มแล้วแหละไหนเราตอนอายุเท่านั้นเราก็รู้สึกว่าเราเป็นสาวแล้วนะ13เนี่ยจริงๆยังไม่สาวเลยเด็กยังเด็กอยู่เลยตอนนั้นเนี่ย นะเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมชาติของเด็กที่กำลังเติบโตและเป็นวัยรุ่นนะคะ มีใครมีหลานเป็นอย่างนี้บ้างเนี่ยหรือใครมีลูกเป็นอย่างนี้บ้างเนี่ยเราก็เชื่อว่าทุกคนเป็นหมดนะ ตอนนี้กำลังคิดว่าฟินิกซ์อย่าเพิ่งรีบโตเลยอ่ะยังไม่อยากให้รีบโตเลยอ่ะ ยังอยากให้แบบว่ามาให้กอดเขาเรียกนะกอด ฟัดรัดเหวี่ยงใช่ป่ะเขาเรียกว่ากอดฟัดเอ๊ะกอดฟัดรัดเหวี่ยงกันหรือเปล่าไม่แน่ใจ <coughs> นี่กันนี่ฟังกันอยู่ป่ะเนี่ย หรือพี่พูดไปแล้วก็ ไม่น่าฟังแล้วไปกันหมดแล้วเนี่ยเดี๋ยวเท่าไหร่แล้วเนี่ยอ๋อยังอยู่กันโอเค ไม่เจอกันนานเลยใช่ ไม่เจอหน้าหลาน หมายความไง อ๋อหมายถึงลินไม่ได้เจอหน้าหลานเลยเพราะโตไปแล้วใช่ไหม นี่แหละเนาะมันเป็น เรื่องธรรมชาติ คนเรามันก็พอโตมันก็ต้องเปลี่ยนเป็นอีกฟีลหนึ่ง Behavior อีกแบบหนึ่ง ความคิดอีกแบบหนึ่งแต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยจะโตจะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยติ๊นาคิดว่า เขาจะเปลี่ยนไปยังไงก็แล้วแต่ขออย่างเดียวเนี่ยคือขอเรื่องของ ให้เป็นคนที่มีจิตใจที่ดีเนี่ยอันนี้นะว่าน่าสำคัญมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วล่ะเด็กโตขึ้น มุมมองเกี่ยวกับสิ่งรอบข้างของเขาเกี่ยวกับ เพื่อนๆเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ต้องดูดีๆเพื่อนที่คบหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าโอเคก็ถือว่า พื้นฐานจิตใจเขาก็เป็นคนที่แบบว่าเป็นคนที่สวีทเป็นคนที่จิตใจดีอะไรอย่างเงี้ยก็โอเคละ อย่างที่บอกหลานเนี่ยโตขึ้นจะเป็นอะไรบางคนบอกโอ๊ยจะหลานเป็นอย่างงี้แบบว่า มันคงแล้วแต่เขาแหละนะแต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยของเด็กๆหรือของลูกหลานที่โตขึ้นเนี่ยติ๊นาเชื่อว่า <coughs> เขาอยากจะเป็นอะไรก็ได้ นะคะ เขาก็ ให้เขาเลือกสิ่งที่เขาคิดว่าเขาทำแล้วเขามีความสุขอันนี้สำคัญแล้วก็เขาถนัดแค่นั้นเอง แล้วที่เขาสามารถดูแลตัวเองได้อันเนี้ย ใช่ไหม อาชีพอะไรก็ได้แต่ว่าต้องดูแลตัวเองได้แค่นั้นเองเนาะ จะติดมานะ วันนี้ทำอะไรกันบ้างคะวันนี้อยู่ที่ทำงานเอ้ยวันนี้วันจันทร์วันนี้วันแรกของสัปดาห์นะคะก็ยังไงก็ ตั้งใจทำงานตั้งใจเรียนกันนะจ๊ะวันนี้เริ่มต้นเนี่ยอย่าลืมนะพี่บอกว่าเริ่มต้นของสัปดาห์เราต้องเริ่มด้วยรอยยิ้มเพราะว่าถ้าเราไม่ยิ้มเนี่ยโอ้โหแค่วันแรกนี่เราหน้ามุ่ยเนี่ย เหลืออีก4วัน ข้างหน้าเนี่ย ก็ไม่น่าจะรอดไม่น่าจะทำงานอย่างมีความสุขได้นะคะ ยิ้ม ยิ้มเข้าไว้ โอ้ยตาโปมากเลย ข้ามสิคะ วันนั้นเนี่ยที่พี่ไปงานแถลงข่าวเนี่ยของงาน UN เนี่ย เป็นยังไงบ้าง โอ้วันนั้นดีใจมากขอบคุณมากๆเลยนะที่แบบว่า มาให้กำลังใจพี่ก็มากันเยอะพอสมควรเลยขอบคุณมากๆเลยนะ อย่างที่บอกก็คิดถึงทุกคนเช่นกันนะพี่ก็พยายามอยู่กับทุกคนให้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้นะแล้ววันนั้นพี่ก็ไป celebrate Thanksgiving กับน้องน้อง สุดที่รักของพี่แล้วก็เพื่อนๆก็ไม่ก็แบบพูดถึงเพื่อนๆก็มีกันอยู่แค่นั้นแหละ ใช่ไหมตอนแรกไงบอกว่า เอ๊ะเราชวนใครดีพี่เราบอก แล้วพี่เป็นคนที่ชอบคนเยอะมากไงนึกออกปะเพราะเวลาไปอย่างเงี้ยพี่ชอบแบบว่าแบบ กันเองกันเองมากกว่าอะไรเป็นไหมหรือว่ามันแล้วแต่คนนะพี่เชื่อว่าคนบางคนชอบเวลาอยู่รอบๆด้วยคนเยอะๆเสียงดังๆหนวกหูอะไรคุยกันไปคุยกันมาอะไรเงี้ย พี่ไม่ค่อยชอบคนเยอะเท่าไหร่พี่ชอบอยู่กับคนกลุ่มน้อยแต่ว่าเป็นคนที่เรารู้สึกสนิทใจแล้วรู้สึกแบบว่า happy แล้วก็ที่เราแบบว่าที่เรารักอะไรอย่างเงี้ย นะเพราะว่ามันได้คุยกันกับทุกคนจริงๆพอมันไปแบบปาร์ตี้แบบคนเยอะมากเนี่ยบางทีเราก็ไม่ได้คุยกับเขาเลยนะว่าไหม เราก็คุยกันอยู่แต่ก็ไม่กี่คนอะสู้อย่างเงี้ยวันนั้นมีกี่คนทั้งหมดนะหนึ่งสองสามหกเจ็ด มี8คน มีกันอยู่แค่8คนโอ้โหพี่บอกเลยว่าแบบเนี่ยแบบว่าพี่ happy มากเลยเพราะพี่ไม่ได้หัวเราะแบบว่าหนักอย่างเงี้ยแบบ นานมากนี่หัวเราะแบบ อ๋อที่เมื่อยหน้าเลยอะ หัวเราะหนักจนแบบว่ากลับมาบ้านนี่ตีนกาเพิ่มขึ้นเลยอ๋อตายแล้ว สนุกจริงๆนั่นแหละพี่เชื่อว่าคนเราเนี่ยมีเพื่อนน้อยมีเพื่อนน้อยเพื่อนที่ดี ดีกว่ามีเพื่อนเยอะแล้วก็ เราไม่สนิทใจอะไรอย่างเงี้ยพี่เป็นคนอย่างนั้นมากกว่าพี่ชอบอยู่กับคนกลุ่มน้อยๆแต่คนที่เราแบบ happy อะไรอย่างเงี้ย แล้วคุยกันเหมือนคุยกันภาษาเดียวกันอะคุยกันแบบ อย่างเงี้ยบางทีแบบไม่ได้เจอกันนานมากนะ เป็นน้องเนี่ยเป็นน้องที่แบบว่าพี่สนิทมากคนหนึ่งและเป็นน้องที่น่ารักมากๆคนหนึ่ง บางทีเราไม่ได้เจอกัน นานเลยแต่ทุกครั้งเจอนี่เรา happy มาก คุยกันแบบ คุยกันเหมือนเจอทุกวันน่ะ <coughs> นั่นแหละนั่นแหละ เดี๋ยวนะ Are you still watching me? Yeah? Okay. <coughs> ก็ ตอนนี้เดี๋ยวนะโอ้ยตายนี้จะอีกเดือนอีกใกล้จะสิ้นปีกันแล้วนะโอ้โหมันเร็วอย่างเงี้ย เร็วมาก มี plan ทำอะไรกันจ้าสำหรับสิ้นปีนี้สำหรับคริสต์มาสสำหรับ ปีใหม่อะไรเงี้ย ของพี่นี่ไม่มี plan จ้ะ <laughs> ก็คงอยู่กับครอบครัว เหมือนเดิมนะคะ <coughs> เหมือนเดิมเหมือนเดิม จัดบ้านไปเก็บของไป เนี่ยพี่อะนะกำลังคิดอยู่ว่าพี่อยากจะปลูกต้นไม้เนี่ยต้นอันเนี้ยสวยเขาเรียกว่าต้นอะไรนะ <coughs> ที่มันเป็นแผ่ๆแบบอย่างเงี้ยสวยแต่เขาบอกว่ารากมันยาวมากก็เลยไม่อยาก เอ้ยคือต้นอะไรนะ เออ ว้าวจำชื่อไม่ได้อะ <coughs> ต้นไม้เป็นอะไรที่พี่ก็ชอบ แต่ว่าพี่มีความรู้สึกว่าบางทีบางต้นมันเลี้ยงยากเหลือเกิน ปลูกนี่แทนที่แบบเอ๊ะเขาบอกต้องเจอแดดต้องเจอแดดอ่ะไปใส่แดดนี่มันไม่เห็นมีดอกเลย เหมือนต้นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไอ้ต้นที่เป็นดอกสีขาวๆอ่ะหอมๆอ่ะไม่รู้ว่าเรียกอะไรอ่ะ ก็บอกว่าอันเนี้ยต้องการแดดจัดๆพี่ก็เลี้ยงให้โดยให้เจอแดด ไม่เห็นออกดอกให้พี่เลยอ่ะ หรือว่าแดดไม่จัดพอ หูกวางอ๋ออะไรอะไรกระจงกระจงนะ เขาเรียกว่าต้นอะไรนะ เออมันมีต้นอะไรกระจงกระจงหรือเปล่ามีไหม ร้องนะ ร้องไปให้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวพี่เข้าไปอ่านย้อนหลังเลยอะ ตอนนี้พี่อยากดูต้นไม้อันไหนที่สวยๆที่แบบว่าเลี้ยงง่ายตายยากเงี้ยที่อยู่นานคงกระพันมาก ใช่ไหมตอนแรกกะว่าเอ้ยไปเดินดูจตุจักรดีไหมเนี่ยแต่ว่ามันไม่ใช่วันที่มันนั้นต้นไม้ แล้วพี่ต้องหาซื้อกระถางต้นไม้สวยๆที่เป็นแบบว่าเป็นปูนอะไรเงี้ยจะมาแต่งนอกบ้านละ ช่วงนี้ก็ทำบ้านไปให้มันเรื่อยๆแล้วกัน จัดไป <coughs> อะไรกระจงนะเขาเรียกอะไรนะ หูกระจงเหรอ ใช่ป่ะ ที่มันต้นมันเป็นมันจะแผ่แผ่เนี้ย เขาบอกต้องปลูกไกลบ้านใช่ไหม ไกลตัวบ้านถ้าไม่งั้นเดี๋ยวรากมันอันนั้นถูกต้องหรือเปล่าฮัลโหลเนอะ หูกระจงน่าจะใช่อ่ะ พูดมันสวยอ่ะ <coughs> โอเคพี่ถึงแล้ว ต้นเฟื่องฟ้าเหรอนี่ดอกสีเหลืองอันนี้ก็ดอกอะไรไม่รู้สวยสวยแต่มันน่าจะต้องเจอแดดแหน่เลยเนี่ย นะเดี๋ยวจอดรถกัน โอเค มีใครแนะนำต้นไม้สวยๆบอกพี่ด้วยแล้วกันนะ ต้นแบบ เลี้ยงง่ายตายยาก ทนทาน อะไรอย่างเงี้ย แป๊บนึง อืม ถอยไหนก็ได้ เบื่อขับรถ I hate driving มาถอยมาแล้ว โอเคพอแล้วล่ะ โอเค ถึงแล้วค่ะ ยังไงก็พี่มาแล้วพี่กำลังจะไปแล้ว นะ ไซเกาหลีที่มันเป็นต้นตรงๆ มันต้องเจอแดดไงจริงๆอ่ะพี่อยากจะปลูกอันเนี้ยที่รั้วพี่ แต่ว่าเขาบอกว่ามันต้องเจอแดดแล้วบางจุดของบ้านตรงรั้วพี่อ่ะ มันไม่มีแดดไงคือถ้าปลูกแบบปลูกตรงนี้บ้างตรงนี้ตรงนี้พี่ว่ากลัวมันจะไม่สวยไง ใช่ไหม โอเคแล้วกันเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวพี่จะมาไลฟ์ใหม่นะ วันหลังมาไลฟ์อีกนะคะจ้าน้องปอย โมก โมกที่มันดอกขาวๆเล็กๆไม่ใช่เหรอ อย่างอินเดียอย่างอินเดียเลยค่ะ อ๋อหูกระจงหูกระจงต้นใหญ่ค่ะมีใบต่าง จะสวยค่ะอะไรนะ แต่เวลาใบร่วงจะเหนื่อยอาตายร่วงเยอะเลยเหรอ เฮ้ย โอเค ขอพี่ไปช็อปแต่งบ้านคริสต์มาสธีมคริสต์มาสก่อนแล้วก็ถ้าแต่งเสร็จยังไงแล้วก็เดี๋ยวจะ ถ่ายมาให้ดูโอเค นะคะยังไงวันนี้ก็enjoy ทำงาน enjoy เรียนหนังสือกันนะคิดถึงทุกคนนะคะแล้วก็ยังไงเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันใหม่แล้วกันโอเค บ๊ายบาย see you บ๊ายบาย